สีแดงสดใสเลย
ไปเอามาชิมจักหน่อยดู
นั่น ไปเอา
ตอนที่หายไปมันเมิดพอดีไว้เวลามากๆกับว่ามีใครมา
อันน้ำเนี่ย เออ ต้นมันนุ่นอะ
ฉันก็หายก็ไปเต็ม
สูง
มันล่าขึ้นไปนุ่นนุ่นนุ่นจะซูมให้ดูด้วยนุ่น
ถึงรถมา
ความสูงของเขาน่ะนะ อยู่บนยอดนะ มองไปบนต้นน่ะก็ดกดกเด้อจ้ะ ดกมากเลยนะจ๊ะเนี่ย
เทศพร้อมกันก็
ยายแกก็เอาไม้ ยาวๆนะไปเกาะ เนาะ ดูว่ามากมาก
เทศพร้อมกันก็
ทำไม โอ้ถ้าขึ้นได้เนาะ อย่างหลายเลยจ้ะ อย่างมากเลยนั่น นี่ดูว่าหน่วย
วันนี้วันที่
เต็มเลยดูดูดู ถ้าเอาลงมาได้เนาะมันจะเป็นลูกงามๆ
ดูมันไม่เมาเหรอ
เออ อันนี้เอามาให้ชิมมาทำแล้วสำเร็จ
เนี่ยทำแล้วเนี่ยคนจน
น้
อร่อยเนาะ
ำฟักข้าวมันอร่อยดีมีประโยชน์ได้เด้
เอาสีสีที่ได้เอาไปทำน่ะ
อร่อยดี
เนี่ย
อร่อยดี
อร่อยดี